ละครชีวิตรัก ดาวพระศุกร์ ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งรอพยาบาลเรียกชื่ออย่างใจจดใจจ่อ ข้างกายมีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งอยู่ด้วยและกำลังปลอบใจ ไม่เป็นไรนะคะคุณหนู ทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นค่ะ จะดีขึ้นจริงๆเหรอนม นมจะให้ฉันทิ้งลูก มันจะดีได้ยังไง แค่นี้ฉันก็ไม่รู้ว่าเราทำบาปกันแค่ไหนแล้ว แต่คุณหนูจะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ไม่ได้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าคุณหนูท้องกับคนรับใช้ขึ้นมา ท่านจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน อีกอย่าง ไอ้ผู้ชายคนนั้นมันก็หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทิ้งลูกไว้ในท้องให้คุณหนูรับผิดชอบอยู่คนเดียว แต่ลูกทั้งคนนะนม นมจะให้ฉันทิ้งไปได้ยังไง คุณหนูเลือกเอาเถอะค่ะ ว่าจะเอาชื่อเสียงคุณพ่อคุณแม่มาแลกกับไอ้เด็กที่เกิดมาแบบไม่ตั้งใจคนนี้น่ะเหรอ พ่อมันก็แค่ผู้ชายจนๆ แถมยังไม่รับผิดชอบ เชื่อนมนะคะ มันไม่บาปหรอกค่ะ ทิ้งๆเอาไว้ที่นี่เดี๋ยวก็มีคนเก็บเอาไปเลี้ยงเองนั่นแหละ แต่ว่านม คุณหนูอย่าดื้อกับนมสิคะ ก็เพราะว่าดื้อกับนมนั่นแหละ ถึงได้ไปท้องกับไอ้คนรับใช้จนๆเนี่ย คุณวิภาวงสะอาดค่ะ อยู่ไหมคะ คุณวิภาวงสะอาด พยาบาลเรียกชื่ออยู่หลายครั้ง นมแม้นจึงสะกิด เขาเรียกแล้วค่ะคุณหนู เขาเรียกวิภาวงสะอาด ไม่ได้เรียกฉัน ฉันชื่อสศิประภา แหมคุณหนู จำไม่ได้หรือคะ ว่าคุณหนูเปลี่ยนชื่อมาเพื่อจะคลอดลูก อย่าให้ใครรู้เป็นอันขาดเชียว ว่าชื่อสศิประภานะคะ จริงด้วย ฉันลืมไป แล้วสศิประภาก็เข้าห้องคลอดไป ตอนที่เธอคลอด มีดาวดวงหนึ่งขึ้นมาบนท้องฟ้า สวยกระจ่างตา ขนาดคุณหมอที่ช่วยทำคลอดให้ ยังบอก วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดาวสวยกว่าทุกวัน ว่าแต่คุณแม่จะให้ลูกชื่ออะไรดีคะ ดาวศุกร์ วันนี้ดาวศุกร์ขึ้น สวยจริงๆ ฉันจะให้ลูกฉันชื่อว่าดาวพระศุกร์ค่ะ โอ้โห ชื่อเพราะมากเลยค่ะ ดาวพระศุกร์ ชื่อสมตัว คุณแม่ก็สวย ลูกก็น่ารักจิ้มลิ้ม เหมาะแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ขอให้แกเลี้ยงง่ายๆ ใครเห็นก็เอ็นดูนะคะ สศิประภาบอกแล้วร้องไห้ สงสารลูกจับใจ ที่วันนี้จะได้กอดกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จริงสิคะ แกมีปานรูปหัวใจที่หน้าอกข้างซ้ายด้วยนะคะ แปลกจริงๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้หัดอาบน้ำเด็กคุณแม่ก็จะเห็นละค่ะ หมอบอกแล้วออกไป สศิประภายิ่งเศร้า แม่ขอโทษนะลูก อยู่ที่นี่เป็นเด็กดี อย่าดื้อนะคะ สศิประภาบอกแล้วแอบหนีออกไปจากโรงพยาบาลพร้อมกับนมแมน ทิ้งเด็กหญิงดาวพระศุกร์ที่น่าสงสารเอาไว้ในโรงพยาบาล เอ๊ะ ทำไมคนไข้ห้องนั้นปล่อยลูกร้องไห้นานจังเลย ไปดูหน่อยสิเธอ ป่านนี้เรายังไม่หยุดร้องเลยเนี่ย ได้ค่ะคุณหมอ เดี๋ยวฉันไปดูให้ค่ะ จ้ะ รีบไปดูหน่อยนะ หนวกหูคนไข้ห้องอื่นจะแย่เนี่ย ได้ได้ค่ะ จะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ พยาบาลบอกแล้วรีบเข้าไปดูในห้อง และก็ต้องตกใจวิ่งหน้าตาตื่นออกมา คุณหมอคะ เขาหนีไปแล้วค่ะ ข้าวของไม่อยู่เลย ตายแล้ว ฉันว่าแล้ว เห็นทำหน้าแปลกๆตอนอุ้มลูก โถ ดาวพระศุกร์ น่าสงสารจริงๆ เพิ่งลืมตาดูโลกแท้ๆ ก็ต้องมากลายเป็นเด็กกำพร้า เอายังไงดีล่ะ คงต้องเลี้ยงเอาไว้นะคะคุณหมอ จนกว่าจะมีคนใจดีมาขอแกไปเลี้ยง น่ารักขนาดนี้ ทิ้งได้ยังไงเนาะ นั่นนะสิคะคุณหมอ ทิ้งได้ยังไงก็ไม่รู้ น่าเอ็นดู แต่เขาก็คงจะมีความจำเป็นนั่นแหละ ตอนที่หมอเห็นเขาคุยกับลูก หมอก็ว่าเขารักลูกมากนะ หลังจากนั้นเด็กหญิงดาวพระศุกร์ก็กลายเป็นเด็กกำพร้าตัวน้อย ที่หมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่พยาบาลผลัดกันเลี้ยงดู เป็นขวัญใจของใครต่อใครในโรงพยาบาล เพราะเด็กหญิงดาวพระศุกร์เป็นคนเลี้ยงง่ายและอารมณ์ดี ทางด้านครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวนายตำรวจชื่อประยุทธ์ ภรรยาชื่อมารสี ทั้งคู่พยายามมีลูกกันเท่าไหร่ก็ไม่มี จนกระทั่งคุณนายมารสีอายุ สามสิบห้า ปีแล้ว จนมีคนแนะนำคุณนายมารสีว่าให้หาเด็กมาเลี้ยงจะได้เป็นลูกอิจฉา ลูกแท้ๆจะได้มาเกิด คุณนายจึงรีบเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาสามี จะดีหรือคุณ เด็กนะไม่ใช่หมาใช่แมว เลี้ยงมาให้ลูกเราเกิด แล้วจะเอาเขาไปไว้ที่ไหน แหม คุณพี่ ก็เลี้ยงเอาไว้เป็นลูกเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ฉันไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกรรมที่พอลูกเราเกิดจะเอาเด็กคนนี้ไปทิ้งสักหน่อย แต่คุณแน่ใจเหรอว่าจะรักลูกเท่ากันได้อะคนหนึ่งลูกเลี้ยงคนหนึ่งลูกตัวเอง ให้มีก่อนไหมคะคุณฉันยังไม่ท้องเลยคิดอะไรไปล่วงหน้าไปได้ อ่ะอ่ะตามใจถ้าคุณคิดว่าคุณเลี้ยงได้ ได้สิคะฉันมีสัญชาตญาณความเป็นแม่ยังไงเด็กคนเดียวฉันก็ต้องเลี้ยงได้อยู่แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นคุณนายมารสีก็มาที่โรงพยาบาลพอเห็นดาวพระศุกร์ก็ถูกชะตามาก น่ารักจังดูสิจิ้มลิ้มเชียวฉันเอาคนนี้แหละ เด็กคนนี้ชื่อดาวค่ะดาวพระศุกร์น่ารักมากนะคะกินเก่งเลี้ยงง่ายอารมณ์ดีไม่ค่อยร้องไห้ด้วยค่ะ ดีค่ะฉันเอาเด็กคนนี้ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะเลี้ยงอย่างดีที่สุดยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมรักเหมือนลูกแท้ๆเลยละค่ะ เป็นบุญของแกจริงๆค่ะที่ได้เจอกับคุณนายมารสีนี่ทางเราก็รอให้แม่เขามารับจนผ่านมาเก้าเดือนนี่แหละค่ะ คุณแม่ของเขาก็ยังไม่มารับเลย แม่ของเด็กชื่ออะไรล่ะคะ ชื่อวิภาค่ะวิภาวงสะอาด หลังจากนั้นคุณนายก็รับเอาเด็กหญิงดาวพระศุกร์มาเลี้ยงแต่เสียงร้องของเด็กชวนปวดหัวทำให้คุณนายเริ่มรำคาญและชักจะทนการเลี้ยงดูเด็กไม่ไหว สัญชาตญาณความเป็นแม่ที่ได้บอกสามีเอาไว้หายไปทันทีเลิกเห่อเลิกสนใจเรียกให้คนใช้มาดูแลแทนอย่างเดียว
จบไปแล้วนะคะสำหรับละครชีวิตรักตามรอยละครดังเรื่องดาวพระศุกร์ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าอยากได้เรื่องเป็นตอนๆแบบนี้ หรือว่าจะเอาแบบตอนเดียวจบละครชุดฟ้ามีตาค่ะ ถ้าชอบคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ